สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา พระบรมราชโองการ ประกาศ เรื่อง พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ จุลจอมเกล้าฝ่ายใน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ จุลจอมเกล้าฝ่ายใน ชั้นตติยจุลจอมเกล้า แก่นางปราณีอุ่นพรหม ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ประกาศณวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน และมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ จุลจอมเกล้าฝ่ายใน ชั้นตติยจุลจอมเกล้า แก่นาวาอากาศเอกหญิง นงนุชโกมลหิรัญ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ประกาศณวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน และมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ จุลจอมเกล้าฝ่ายใน ชั้นตติยจุลจอมเกล้า แก่นาวาอากาศเอกหญิง ฉันทนาอัครธรรม ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ประกาศณวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน